สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็กลับมาเจอกับแอดกันอีกแล้วนะครับก็ล่าสุดนะครับน้องของพวกเรานะฮะปล่อยเพลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Moonlit Floor นะฮะโอ้โหเห็นสำเนียงแอดแล้วทุกคนบอกว่ากำหมัดเลยนะฮะสำเนียงแอดนี่ฟังแล้วหงุดหงิดจริงๆก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ Moonlit Floor นะฮะถูกปล่อยลงมาบน YouTube นะครับบน Round Official อย่างเป็นทางการเนาะล่าสุดเนี่ยแอดเข้าไปเช็คใน YouTube มานะครับก็ขึ้นเวลาว่า 6 ชั่วโมงเนาะแล้วก็มีการรับชมไปทั้งหมด 1 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ติดอันดับเพลงมาแรงด้วยนะครับก็จะมีนะครับแฮชแท็กเพลงบน YouTube นะเป็นเพลงมาแรงอันดับ 4 นะครับก็ต้องบอกว่าเพลงดีจริงๆนะครับฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเพลินจิตเพลินใจมากมายนะฮะดีต่อจิตดีต่อใจซึ่งแน่นอนนะครับก็มาดู feedback กันหน่อยนะครับหลังจากปล่อยเพลงออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับแอดพาไปส่องคอมเมนต์กันหน่อยมีพี่ท่านหนึ่งครับเขาบอกว่ายิ่งปล่อยเพลงออกมาเพลงยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆส่วนตัวชอบเพลงนี้ที่สุดตรง taste รู้สึกว่าฟังง่ายฟังซ้ำได้ไม่เบื่อ อยากให้น้องหาสไตล์เพลงที่ชอบเหมาะกับตัวเองและมีความสุขที่ได้ทำเพลงแบบที่ตัวเองชอบเป็นกำลังใจให้นะคะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคอมเมนต์นี้เนี่ยโดนอกโดนใจนะครับมีคนเข้ามากดไลค์เห็นด้วยกันเพียบเลยนะฮะส่วนตัวนะครับแอดจะบอกว่าชอบเพลงนี้ที่สุดไหมแอดขอไม่เรียงลำดับละกันนะครับเพราะว่าที่ปล่อยมา3เพลงตอนนี้เนี่ยแอดก็รู้สึกชอบทั้ง3เพลงเลยนะครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าแบบเร้าใจที่สุดสำหรับแอดก็คงเป็น Rockstar นะครับแอดรู้สึกว่าฟังแล้วมันฮึกเหิมมากๆเลยนะครับส่วน Moonlit Floor เนี่ยก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงที่สบายๆนะครับนึกถึงความรักของพ่อหนุ่มตาเขียวเลยทีเดียวนะฮะตาสีเขียวสิไม่ใช่พ่อหนุ่มตาเขียวขออภัยครับพ่อหนุ่มตาสีเขียวอะไรประมาณนั้นเนาะหลายๆคนก็คอมเมนต์กันเยอะนะครับอีกคอมเมนต์นะครับน่าสนใจเลยเขาบอกว่าไม่ต้องดัดเสียงให้เท่ไม่ต้องแรปไม่ต้องดุ เพลงนี้คือตัวตนของน้องจริงๆแล้วเสียงน่ารักธรรมชาติแบบนี้เลย แอดก็อยากจะพูดเรื่องเสียงของน้องนะครับคือเนื้อเสียงของน้องเนี่ยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าโคตรจะน่ารักฟังแล้วแบบมันนุ่มละมุนหูสุดๆทุกคนแล้วก็แบบเสียงเล็กเสียงน้อยนะครับเอาจริงๆเลยเนื้อเสียงของน้องเนี่ยพอเป็น vocal เนียนๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหแอดรู้สึกได้ถึงความสบายเลยนะครับคือมันเป็นเพลงที่สามารถสตรีมมิ่งได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกเบื่ออะไรเลยนะฮะเพราะว่าเช้านี้แอดก็หลายรอบแล้วนะครับจนบ่ายก็ยังคงฟังอยู่นะฮะ มันดีจริงๆทุกคนเนื้อเสียงของน้องนุ่มมากๆนะครับซึ่งแอดก็เชื่อเลยนะครับว่าถ้าน้องทำออกมาอีกกี่เพลงก็ยังคงปังนะฮะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะครับบางคนบอกว่าเปิดเพลงนี้ตอนขับรถอากาศเย็นสบายเปิดกระจกสูดอากาศบริสุทธิ์กลิ่นอายของความโรแมนติก so good นะฮะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ถูกใจเช่นกันครับ แล้วก็มีคนบอกว่าเพลงนี้คือดีมากลิซ่าร้องแนวนี้ฟังสบายนะครับ ก็เท่าที่อ่านมาทั้งหมดนะครับ แต่ละคนก็เห็นพ้องตรงใจกันนะครับ ว่าเนื้อเสียงของน้องของเราเนี่ยฟังสบายแบบสุดๆนะครับ แล้วตัวเพลงก็นุ่มละมุน โอ้โห เหมือนกับฟองแบบฟองน้ำนุ่มๆ แล้วก็เราเหมือนกับล้มลงมาบนที่นอนสีขาวๆนะฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็นอนหลับไปนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็น feel ที่กู๊ดจริงๆนะครับอ่ะก็มาเจอกันประมาณนี้กับเพลงใหม่ของน้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ